Hello, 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 how do you do? Hello, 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 how do you do? สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนเรื่องฝนจ๋าค่ะ ฝนตก อยู่ดีๆก็ตกค่ะเด็กๆ เราจะทำยังไงกันดีคะ เอ อ๋อ ครูฝ้ายรู้แล้วค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์กันฝน อุปกรณ์กันฝนมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เสื้อกันฝนค่ะ Raincoat 2 Umbrella ร่ม ชิ้นที่ 3 บูท รองเท้าบูทค่ะ เมื่ออุปกรณ์กันฝนพร้อมแล้ว เรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ Rain, rain, go away, come again another day. Children want to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away, come again another day. Children want to play. Rain, rain, go away. เรามาทบทวนอุปกรณ์ป้องกันฝนกันอีกรอบนะคะ ชิ้นแรก เสื้อกันฝน Raincoat ค่ะ ชิ้นที่ 2 ร่ม Umbrella ชิ้นที่ 3 บูท รองเท้าบูทค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ป้องกันฝนแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแฟชั่นอุปกรณ์กันฝนของเด็กๆส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย 再见 สวัสดีค่ะ